สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาที่น่าสนใจมากครับเอ่อบทสวดพระคาถาชินบัญชรนะครับ หลายคนก็สวดกันอยู่แล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ พลังที่เราสัมผัสได้ หรือความรู้สึกขลังเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มันซ่อนอยู่ในภาษาบาลีเองหรือเปล่า วันนี้เรามีข้อมูลครับ ทั้งเรื่องความหมายเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการมองผ่านแว่นของภาษาศาสตร์เชิงหน้าที่ของฮอลิเดย์ เพื่อจะดูว่าภาษาบาลีในบทสวดเนี่ย มันสร้างความหมายลึกซึ้ง สร้างความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ การใช้มุมมองภาษาศาสตร์เชิงหน้าที่หรือ เอส เอฟ แอล เนี่ย มาช่วยส่องดูแบบนี้ มันทำให้เราเห็นว่าบทสวดไม่ใช่แค่เอ่อคำศักดิ์สิทธิ์ลอยๆนะคะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือทางภาษาที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าหมายมากๆ มันสร้างทั้งประสบการณ์ ความสัมพันธ์ แล้วก็โครงสร้างความคิดให้กับคนที่สวดเลยค่ะ
โหงั้นน่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่ม เอ่อ แกะสัญลักษณ์กันก่อนเลยไหมครับ เอาบทแรกเลย ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง ที่เราท่องๆกันว่าพระพุทธเจ้าชนะมารบนบัลลังก์ชัยเนี่ย เอ่อ จริง ๆ ความหมายมันลึกกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ลึกกว่าภาพที่เราเห็นเยอะเลย ชยอาสหรือชยาสนะเนี่ยไม่ใช่แค่บัลลังก์ทางกายภาพนะคะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของสภาวะจิตที่ตรัสรู้ที่โพธิบัลลังก์นะคะ ส่วนมารังสวาหนัง มารพร้อมกองทัพ อันนี้ก็คือภาพแทนของกิเลสในใจเรานี่แหละค่ะ โลภโกรธหลงความกลัวต่าง
อ๋อ ครับ
ๆ ค่ะ จตุสัจจาสพังระสัง ก็คือการเข้าถึงความจริงอันประเสริฐ สภาวะที่จิตแบบว่าหลุดพ้นจากทุกข์แล้ว
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าแก่นแท้จริง ๆ คือชัยชนะภายในจิตใจเรานี่เอง ไม่ใช่การรบภายนอก แล้วคำว่าณราสภาล่ะครับ ที่แปลว่าบุรุษผู้ประเสริฐ
ก็คือการยกย่องสภาวะนั้นล่ะค่ะ เป็นการเน้นย้ำว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเนี่ย มันมาจากการชนะใจตัวเอง ชนะกิเลส ไม่ใช่เรื่องอำนาจทางโลกเลย
อืมอืม จริงด้วยครับ
ค่ะ